กี่โมงแล้ววะเนี่ย โอ้ ว่าจะนอนพัก สักหน่อย เจอหุ่นยนต์เดินได้มาเนี่ย ว่านอนพักยาวๆสักหน่อยนะเผลอตื่น โอ้เพิ่งเที่ยงเอง โอเคมีอะไรกินบ้างเนี่ยรู้สึก แต่กาแฟ โอเค เดี๋ยวไปซื้อของกินหน่อยดีกว่าของกินนี่เริ่มหมดบ้านแล้วเนี่ย ลุงเอ้ยลุงครับ วันนี้มีอะไรมาขายบ้างครับโอ้ก็ดูเลยนะตามนี้เลย โอ้ เอ้าทำไมวันนี้มันไม่มีขนมปังหรือว่าพวกเนื้ออะไรบ้างล่ะครับ อ๋อพอดีว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีของอะนะ ทางการเขามีปัญหานิดนึงอะนะเลยเอาของมาไม่ได้ อ๋อโอเคครับผมขอแครอท4 ชิ้นเลย เงินหมดแล้วกู โอ้ย อิ่มละ เออทำไมเราไม่ไปซื้อของที่ร้านเรา เราไปซื้อของที่ ร้านเฟรดดี้ดีกว่ามัน น่าจะมีของอร่อยอร่อย เออ นี่ก็ยังเที่ยงอยู่เลย ไหนดูข่าวหน่อยซิมันมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ไงข่าว ร้านปิด ร้านปิด1 วันเนื่องจาก ระบบขัดอ๋อนี่ไง ข่าว ลูกชายของคุณ William ที่แบบ เขาเสียชีวิตเนาะ ที่มันมีอะไรอีก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะร้านเฟรดดี้ประกาศปิด5 วัน เพราะว่าเจอศพ ของ พนักงานรปภ. อยู่หลังร้าน อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหลักฐานที่พบมีเพียงหน้ากากของหุ่นในร้าน และรอยที่โดนขวานจามตรงหัวเอ้ยมันทำไมมันโหดจังวะ เห็นนะ ว่าอยู่ทำไมคุณเจเรมี่เขาไม่มาผลัดเวรกับเราเพราะว่าเขา โดนฆ่าเหรอเฮ้ย แล้วคุณเจเรมี่นี่ได้ข่าวว่าเขาเป็นลูกของคุณเฮนรี่ด้วยนี่ อะไรวะเนี่ย ลูกของเจ้านายเรา สองคนทำไมมาตายแบบนี้เนี่ยพร้อมกันด้วย ร้านนี้มันแปลกๆนะมันอาถรรพ์แปลกๆ โอเคไปเอาโทรศัพท์มาหน่อยดีกว่า เราต้องโทรไปถามคุณเฮนรี่แล้วอ่ะ ไหนโทรหน่อยสิ จะโทรติดไหมเนี่ย ว่าอยู่ทำไมเมื่อวานถึงโทรไม่ติด ฮัลโหลครับคุณเฮนรี่
ครับว่าไงครับ
ผมต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผมเห็นข่าวแล้วครับที่คุณเจเรมี่อะครับเขาเสียชีวิตนะครับ อยู่ตรงหลังร้านน่ะ ผมได้ข่าวว่าเขาเป็นลูกชายคุณด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับงั้นผมเสียใจด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วคุณจะมางานศพไหมครับ ของลูกของผมแล้วก็ ลูกของ William นะครับ จะจัดในอีก2 วันนะครับ
อ๋องั้นเหรอครับ งานศพนี่จัดวันเดียวกันกับ ลูกของคุณ William เลยเหรอครับ
ใช่ครับ อยู่ที่หลุมศพหลักของเมืองนี้นะครับ ถ้าคุณ มาก็จะดีนะครับ คุณจะมาไหมล่ะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปนะครับ งั้นแค่นี้แหละครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ สวัสดีครับโอ้แล้วงานศพนี่ก็จัดอยู่ตรงที่เดียวกันด้วยนะเนี่ย อยู่ตรงสุสานหลักของเมืองเรา สุสานหลักเมืองเราไปทางไหนวะลืมแล้วไม่ได้ไปนาน เมืองนี้ก็อยู่มาได้ ก็หลายปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่เกิดเนี่ย พ่อแม่เราก็ ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยอ่ะ เออ ไม่เป็นไร งั้นทำอะไรดีวะนอนไม่หลับแล้วว่ามันช็อกเนี่ย มันตกใจอ่ะ โอ้ เห็น ข่าวคนถูกฆ่าแล้วแบบแม่งตกใจทำอะไรดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ดีกว่าเผื่อจะดีขึ้น เฮ้ยไอ้ไม้แก ทำน้องทำไม ดูก็รู้สิว่า หุ่นเฟตแบร์มันอันตรายมาก มันเป็นหุ่นสปริงล็อกแกทำน้องทำไม พ่อผมขอโทษครับผมไม่รู้นี่ น้องมัน เห็นสนุกสนุกดีผมก็เลยอยากลองแกล้งดูอ่ะแก นี่แน่เห็นไหมนี่แน่ นี่เนี่ยเฮ้ยแกกล้าทำฉันเหรอเป็นลูกฉันแท้ๆนี่นะไอ้ไม้สลบไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปทำอะไรที่ร้านของฉันแป๊บหนึ่งนะ <laughs> นี่มันก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วสินะ เจ้ายามนั่นมันก็ยังไม่มา งั้นฉันจะแอบมาทำอะไรสักหน่อยแล้วกันนะ รู้สึกที่นี่มันก็มืดเกินนะ เปิดไฟสักหน่อย เจ้าพวกหุ่นนี่ก็ยังอยู่ดี เอ๊ะ ทำไมพับเผ็ดมันถึงโผล่หัวมางี้ล่ะ เอาจริงๆนะฉันก็รู้อยู่แล้วนะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่เจ้ายามนั่นมันบอกว่ามีหุ่นยนต์ขยับได้ เพราะว่าเจ้าพับเผ็ดเนี่ยนะ ก่อนตายมันคือใคร ฉันฆ่ามันด้วยมือของฉันเอง ฉันรู้นะแกได้ยินนะเจ้าพับเผ็ด หรือเจเรมี่ลูกชายของเพื่อนฉันเอง ฉันรู้ว่าแกได้ยินแล้วนะ แกคงจะกลัวฉันล่ะสิ งั้นฉันต้องทำอะไรกับเจ้าหุ่นพวกนี้หน่อยแล้ว ฉันต้องเปลี่ยนอะไรมันนิดนึง เพื่อให้แผนการของฉันไปได้อย่างสำเร็จ ฉันต้องแก้ไขแป๊บดึงแล้วนะ ในที่สุดฉันก็ย้ายพวกนี้เสร็จสักที คงจะทำเสร็จก่อนเจ้ายามนั่นมาสินะ เอ๊ะ กล้องวงจรปิดนี่นะ งั้นฉันต้องไปลบไฟล์สักหน่อยแล้ว ไม่เป็นไร แค่กล้องวงจรปิด แต่แค่เจ้าพวกนี้มาอยู่ในห้องนี้ มันก็เสร็จฉันแล้วนะ เจ้าพวกระบบพวกนี้ เฮนรี่มันเป็นคนทำ มันเป็นคนทำให้หุ่นยนต์เป็นมิตรกับเด็กๆ แต่ว่าฉันก็สามารถแก้มันได้แล้วนะ เฮนรี่ แกไม่รู้หรอกว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ แต่ว่าเหมือนมันจะใกล้เที่ยงคืนแล้ว งั้นฉันคงต้องกลับไปปิดไฟด้วย เดี๋ยวก็ต้องไปลบไฟล์กล้องวงจรปิดอีกแล้ว เฮ้ เหมือนแกจะขยับสินะ งั้นฉันขอรื้อแกทิ้งสักหน่อยละกันนะ <laughs> เจเรมี่ ฉันรื้อแกเสร็จแล้ว เท่านี้ก็แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้สิ ฉันเอาทิ้งไว้ที่นี่ไม่ได้ มันต้องเอาไว้ที่นี่ เหมือนกับพวกนี้ ดูซิว่าแกจะให้ชีวิตกับพวกนี้ได้หรือเปล่า <laughs> งั้นฉันไปแล้วกันนะ แผนการคงต้องรออีก 2-3 วัน จนกว่าร้านนี้จะเปิด ถ้าร้านนี้เปิดแล้วล่ะก็ แผนของฉันคงบรรลุไปด้วยดี